ไอเราก็ love เธอมันน่าแต่เธอก็เท นี่บอกจะคบภรรยาแต่เธอก็เท ไอเราก็คบคนไม่หล่อแต่เธอก็เท สุดท้ายนี่โดนไปหลายดอกก็เธอมาหลอกเราน่ะสิไอเราก็คบกันมานานเราก็รักกันมานานใครๆก็เห็นเป็นพยานอยู่ดีๆมาบอกว่ารำคาญ ก็งงเด้ Love you don't drive crazy คิดว่าจะเป็นนาบีสุดท้ายมาบอกว่า sorry You were playing she the best scheme a liar. Baby with the sister from another mother. You a liar liar uh huh oh why oh why oh why you make me cry oh cry นี่เธอน่ะรู้หรือเปล่าตอนนี้ฉันเศร้าแทบเป็นแทบตายไป Love เธอมันน่าจะเจอก็เท นี่บอกจะคบภรรยาแต่เธอก็เท ไอเราก็คบคนไม่หล่อแต่เธอก็เท สุดท้ายนี่โดนไปหลายดอกแต่เธอมาหลอกเราน่ะสิไอเราก็คบกันมานานแต่เธอก็เท นี่บอกจะคบภรรยาแต่เธอก็เท ไอเราก็คบคนไม่หล่อแต่เธอก็เท สุดท้ายนี่โดนไปหลายดอกแต่เธอมาหลอกเราน่ะสิ ชอบแลมโบชอบเฟอร์รารี่ลุยวีทอนแอร์เมสกุชชี่จีวอนชีแล้วมีไหมพี่ มองไปเลยไม่เคยจะมีมีมาแตนี่สร้างมาทุกที่อะไรกันนี่ บอกเลยจะพี่ งงหมดแล้วนี่อีหยังว่าพี่เซอร์ไพรส์สักทีเอาเลยสิไหนบอกว่าดีไหนบอกว่ารัก เธอไม่เห็นชัก หมดแล้วหรือคะ โปรโมชั่นของความรักเนี่ย แฮ่ทำมาเป็นดีทำเป็นว่ารัก แล้วก็หลงรัก แล้วพอสักพัก เธอนั้นก็มาจะว่าไม่ ไอเราก็ love เธอมันน่าจะเจอก็เท นี่บอกจะคบภรรยาแต่เธอก็เท ไอเราก็คบคนไม่หล่อแต่เธอก็เท สุดท้ายนี่โดนไปหลายดอกก็เธอมาหลอกเรานะเซ